อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีแฟนหวยทยอพารวยทุกทุกท่านนะครับก็ เช้านี้นะครับเหมือนเดิมนะครับที่แอด แจ้งไว้เมื่อคืนนะครับแอดจะลงแนวทางลาวให้เนาะวันนี้นะครับเนาะ ก็ ยังไงก็เล่นตามกำลังนะครับอย่างมีสติเนาะ ผิดถูกก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ ส่วนงวดที่ผ่านมานะครับก็ ลาวก็หลุดไปนะครับเนาะมาแค่ตัวเจาะมาแค่ตัว วิ่งนะครับวิ่งลูดเนาะ คือฟันสี่นะครับวิ่งสี่นะครับเนาะ ก็ผลที่ออกก็ สองสองศูนย์สี่นะครับ แต่เจาะไม่แตกนะครับก็ต้องขออภัยทุกๆท่านด้วยเนาะ ก็หลังจากที่ เจาะแตกมาสองงวดแล้วนะครับก็มาหลุด งวดเมื่อวันพุธเมื่อกี้นะครับเนาะ สำหรับเช้านี้นะครับก็ แอดก็จะทำให้ตามสูตรนะครับก็ผิดถูกยังไงก็ว่ากันตามสูตรเด้อ ให้ทุกท่านนะครับเล่นตามกำลังมีสตินะครับเนาะยังไงก็ พิจารณาเอานะครับ <coughs> แอดก็ทำเต็มที่แล้วนะครับ ก็พยายามเต็มที่นะครับก็ แล้วก็อีกอย่างแอดก็จะพยายามมาพูดคุยบ่อยๆเข้าบ่อยๆนะครับจากในช่อง YouTube เนาะ เพื่อที่จะได้คุ้นเคยกับสมาชิก อีกหลายท่านนะครับไม่ว่าท่านที่จะเข้ามาใหม่นะครับหรือว่า เอฟ ซี คนเก่าๆนะครับ อันนี้แอดก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับในการเข้ามารับชมเนาะแล้วก็คอมเมนต์ดีๆต่างๆนะครับ บางทีแอดอาจจะตอบคอมเมนต์ไม่หมดนะครับเนาะก็เนื่องด้วยภารกิจต่างๆนะครับ การทำงานด้วย เลิกงานก็ดึกนะครับ สองทุ่มครึ่งนะครับก่อนจะมาถึงบ้านก็สามทุ่มแล้วนะครับ ก่อนจะมาทำคลิปทำอะไรก็นอนนู่นละห้าทุ่มนะครับเที่ยงคืน ครับ ก็เพื่อมารันสูตรหวยให้ทุกท่านนะครับเพื่อ จะได้ทันเวลาเนาะ ทุกท่านจะได้ไม่ต้องรอคอยนานนะครับ ยังไงก็ผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับเนาะ อ่ะนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางนะครับก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในวิดีโอนี้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขจากสถิติย้อนหลัง แนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนสลาก ต่างประเทศเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะครับ จากใจไทยย้อพารวยนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ แนวทางอ่าของของลาววันนี้นะครับเนาะแนวทางของลาววันนี้นะครับ ส่วนออมสินนะครับออมสินเดี๋ยว น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เนาะ อ่ะ อ่าวันลาวนะครับ วันนี้วันที่ ที่ยี่สิบห้านะครับ ศูนย์สองนะครับหกห้านะครับ เด่นนะครับ สองหกนะครับ ตัวฟันนะครับ ฟันหกนะครับ ชุดเด่นชุดเจาะนะครับชุดเด่นชุดเจาะก็ ห้าสองนะครับ หกสอง เจ็ดสองนะครับ อ่า สามหก ห้าหกห้าหกนี่รู้สึกว่าแอดจะให้ไปนะงวดที่แล้วก็ไม่เข้าเนาะ ก็มันเด่นมาอย่างนี้นะครับก็ เราก็ต้องทำตามสูตรนะครับเนาะ อ่ะ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เจ็ดหกนะครับ ส่วนสามตัวนะครับ สามตัวก็สอง สามหกนะครับ สองห้าหก สอง เจ็ดหกนะครับ ส่วนสี่ตัวนะครับ สี่ตัวก็จะเป็น ห้าสองสามหกนะครับ ห้าสอง ห้าหกนะครับ ห้าสอง เจ็ด หกนะครับ เนาะ ชุดฟันนะครับ ห้าสอง เจ็ดหกนะครับ สอง เจ็ดหก ห้าสอง เจ็ดหกนะครับ เนาะ นี่นะครับ พิจารณาเอานะครับ เนาะผิดถูกนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ เพราะยังไงแอดก็ทำให้เต็มที่แล้วนะครับเนาะ เพราะสูตรมันเด่นมาแบบนี้นะครับ ก็เอาไปพิจารณาเอานะครับ ก็ สำหรับเช้านี้นะครับบางท่านก็เดินทางไปทำงานแล้วนะครับแต่แอดก็จะเข้าสายหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นเวลาทำงานของแอดก็ เป็นแปดโมงครึ่งนะครับเลิกห้าโมง ยี่สิบนะครับถ้าทำโอทำโอต่อก็จะเลิกสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ ก็เลยทำให้เลิกดึกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ หากท่านไหนที่ ติดตาม ช่อง YouTube ของแอดอยู่เวลาแอดลงคลิปนะครับก็อย่า ก็จะแจ้งเตือนนะครับเพราะว่า ให้ท่านกดติดตามแล้วท่านกดรูปกระดิ่งด้วยนะครับ กดรูปกระดิ่งสั่นนะครับถ้าไม่กดรูปกระดิ่งสั่นมันจะไม่แจ้งเตือนนะครับเนาะ ให้ท่านกดรูปกระดิ่งสั่นด้วยมันจะได้แจ้งเตือนทุกคลิปนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลต่างๆนะครับเนาะ หาก ผิดพลาดประการใดนะครับวันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับอย่างเมื่อวานนะครับเมื่อวานฮานอยก็ หลุดนะครับเนาะ อ่ะให้ดูฮานอยด้วยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ดูเนาะอันนี้ฮานอยนะครับของวันที่ยี่สิบห้านะครับของวันนี้เนาะ ฮานอยก็ เล่นสามนอยนะครับแต่ก็มีสมาชิกนะครับที่ขอแอดมานะครับว่า ขอให้แยกเป็นฮานอยได้ไหมนะครับ ฮานอยวีฮานอยพิเศษฮานอยวีฮานอยปกติฮานอย วี ไอ พี อย่างนี้ครับ ก็เดี๋ยวแอดทำสูตรก่อนนะครับเนาะ เดี๋ยวขอแอดทำสูตรก่อนก็หลังวันที่หนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวแอดจะทำให้เนาะก็แยกเป็นฮานอยไปนะครับจะได้ แยกเอาไปเล่นถูกนะครับเนาะ ก็ ขอให้สมาชิกอดทนรอนะครับ เดี๋ยวจะทำให้นะครับก็ผิดถูกก็ แอดต้องขอลองทดลองสูตรก่อนนะครับถ้าสูตรไม่เดินก็ไม่อยากทำให้นะครับเนาะก็ ต้องหาสูตรที่มันเดินนะครับ แล้วก็มี เอฟ ซี ขอมานะครับว่าชุด สรุปสามตัวชุดสรุปบนของรัฐบาลของสุดท้ายเมื่อคืนนะครับเขาบอกว่า ภาพมันเล็กไปนะครับมันดูไม่เต็มจอนะครับเดี๋ยวแอดจะทำคลิปให้ใหม่เนาะทำคลิปแก้ไขให้นะครับ ท่านจะได้เข้ามาดูใหม่นะครับเนาะ ก็มันจะได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เพราะว่า แอดก็เพิ่งหัด เริ่มการตัดต่อนะครับมันก็เลยดูไม่ชัดเจนเนาะก็เดี๋ยวมาทำให้ใหม่นะครับ ทำแบบไม่ตัดต่อเลยนะครับก็ทำเสร็จก็ลงให้เลยเนาะ มันจะได้เอาไปเลือกซื้อสลากนะครับ อ่ะอันนี้ฮานอยนะครับก็ดูนะครับอันนี้แนวทางลาวนะครับเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ กดไลค์นะครับถ้าคิดว่าใช่ก็กดแชร์ไปนะครับ ฝากแชร์ไปด้วยนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดนะครับทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้า ไม่มีสมาชิกทุกท่านนะครับ ก็คงไม่มีช่องนี้นะครับ คงไม่มีช่องไทยญ้อพารวยนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเนาะ สำหรับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะที่ติดตามนะครับเนาะ ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยว แอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเนาะ ก็เดี๋ยวแอดจะทำคลิปรัฐบาลให้ใหม่นะครับเนาะก็เป็นของชุด สรุปโค้งสุดท้ายนะครับ ชุดแก้ไขนะครับเนาะ เพื่อ จะได้มองกันชัดเจนมากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ทุกท่านเนาะ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ ถูกสามตัวบนถูกสองตัวล่างนะครับเนาะ ก็ ขอให้รวยๆทุกท่านนะครับ รวยรวยรวย